ป่วยเป็นอัมพฤกษ์เมื่อปีที่แล้ว วันที่ 4 กรกฎาคม ก็ที่รู้สึกที่เป็นนะตอนตี 5ตื่นขึ้นมา ตาเขาต้องเปิดร้านแล้วก็มันนั่ง คือนั่งอยู่ไอ้โต๊ะเขาเรียกอะไรนะเตียงครึ่งนั่งครึ่งนอนตอนนี้มันลุกไม่ขึ้น หัวมันงงหัวหนักเลยยกหัวไม่ขึ้นพอไปหาหมอแล้วหมอก็วัดความดันเจาะเลือดก็รู้ว่า กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วคุณหมอก็บอกว่า จะต้องบำบัดนะ แล้วฉันถามบอกแล้วเมื่อไหร่จะหายเขาบอกโรคนี้ไม่มียารักษา เนื้ออ่อนแรงแล้วฉันก็ถามเขาว่าแล้วฉันจะเดินได้ไหมล่ะเขาบอกเดินไม่ได้หรอกถ้าต้องบำบัดอาจจะ 5-6 ปี จะแบบมันยังไงล่ะก็ไม่ได้เดินสมบูรณ์นะเขาว่าอย่างนี้ไม่ได้แข็งแรงพอเรากลับมาถึงบ้านก็มันก็หงุดหงิดไงบอกว่าคนที่เขาฆ่าตัวตายก็คงจะอย่างนี้แหละ มันไปไหนไม่ได้จิตใจฉันคิดอย่างนั้นเลยนะคิดว่าเรายังไงเดินไม่ได้แล้วมันก็เหมือนกับคนตายอ่ะเนี่ยมาที่แฮปปี้เนี่ยมาโทรมาหาคุณรัตนะให้คุณวรชิตเนี่ยให้ส่งอาหารเสริมมาให้กินอาหารเสริมเซอริตินมาได้ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 13 พอขึ้นโรงพยาบาลเธอก็ไม่ต้องเขาเอารถมาใส่ฉันก็ไม่ต้องขึ้นรถใส่ เดินไปหาหมอตรวจได้เลย ก็รู้สึกดีใจมากว่าเราเหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่